วันนี้อากาศดีเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าครัวไปทำอาหารง่ายๆนะคะ แล้วก็จะออกไปตลาดด้วยค่ะ นี่ก็คือได้ของมาเยอะเลยค่ะ จะมาแกะให้ดูนะคะว่าของด้านในมีอะไรบ้าง เช้านี้ก็อากาศดีนะคะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลูคัสก็จะต้องไปโรงเรียนด้วยค่ะ นี่นะคะก็มาส่งลูคัสไปโรงเรียนกันค่ะ ลูคัสก็ไปกับปู่นะคะ หลายๆคนถามว่าทำไมไม่ใช้รถตรงนี้ก็คือมันเป็นเนินค่ะ ถนนเส้นหลักก็คืออยู่ด้านบนนะคะ นั่นแหละก็เลยต้องเดินขึ้นไปก่อนค่ะ วันนี้อากาศดีอย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะไปตลาดกันค่ะ สามีเขาก็ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ส่วนกิ่งแล้วก็พ่อแม่สามีก็จะไปเดินตลาดกันค่ะนี่ก็เป็นรองเท้านะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเหมาะสำหรับหน้าร้อนมากๆค่ะ ที่อินเดียก็จะมีรองเท้าอินเดียขายเยอะมากๆเลยค่ะ มีหลายแบบหลายคุณภาพนะคะ แบบนี้ก็คือธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันค่ะ แล้วก็จะซื้อของเข้าบ้านด้วยค่ะ ที่อินเดียก็ขายเค้กเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะไม่ค่อยใส่ไข่กัน เพราะว่าเขาทานมังสวิรัติกันค่ะ แล้วก็คนที่ทานมังสวิรัติบางคนก็ไม่ทานไข่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเทียนนะคะ ที่ใช้สำหรับบูชาค่ะ หรือว่าในเทศกาลสำคัญของอินเดียต่างๆ ที่เขาใช้แสงเทียนค่ะ นี่ก็เป็นพวกอาหารสำเร็จรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องปรุงสำเร็จรูปหรือว่าอื่นๆมีเยอะมากค่ะ ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ มันจะมีมนุษย์อยู่คนหนึ่งที่ว่าออกไปข้างนอกคนอื่นเขาทานได้ แต่ตัวเองนั้นต้องทำอาหารจากที่บ้านเท่านั้นค่ะ เขาคือสามีกิ่งนั่นเองบอกเลยว่าเรื่องมากมากๆนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่ทานอาหารได้จากที่บ้านเท่านั้นค่ะ สมมติถ้าไปงานแต่งหรือว่าออกไปข้างนอกนี่ยอมไม่ทานเลยค่ะ หรือไม่ก็ทานพวกเฟรนช์ฟรายหรือว่าอะไรที่มันธรรมดา ซึ่งกิ่งให้บุคคลประเภทนี้เป็นประเภทที่ทานยากมากค่ะ เพราะว่าของธรรมดาบางอย่างมันก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าบางครั้งเราไปซื้อของข้างนอกมา หรือว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่ที่มันมีมาซาล่าเยอะๆเขาก็จะไม่ทานค่ะมาซาล่าก็คือพวกเครื่องปรุงต่างๆ หรือว่าผงปรุงของอินเดียค่ะ ที่เขานิยมกัน ก็จะมีหลายแบบมากค่ะ วันนี้ก็จบลงที่มันฝรั่งนะคะ เขาบอกว่าอยากทานมันฝรั่งทอดนะคะ ก็เลยทำให้ค่ะ ก็มีมันฝรั่งนะคะ ใส่เกลือใส่พริกป่น จากนั้นก็เป็นขนมปังค่ะ วัตถุดิบก็จะมีแค่สองอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายมากนะคะทุกคน ขนมปังนะคะ เราก็นำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าจะเอาไปปั่นนะคะ กินจะเอาไปปั่น เพราะว่ามันจะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าค่ะ แล้วก็มีความรวดเร็วด้วย จากนั้นก็ขนมปังของเรานะคะ ที่ปั่นไว้เนี่ยผสมลงไปในมันฝรั่งเลยค่ะ แล้วก็ทำเป็นรูปทรงตามชอบเลยนะคะ กิ่งจะทำเป็นรูปวงรีค่ะ วันนี้ก็เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆค่ะนี่นะคะ ก็ทำแบบนี้เลยนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเละไปนะคะ ก็ให้เพิ่มขนมปังได้ค่ะ นี่นะคะ ก็นำไปทอดเลยค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถใส่พวกผักอื่นๆไปได้นะคะ อย่างเช่นพวกข้าวโพดถั่วลันเตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่บ้านนะคะ ก็ทานแบบธรรมดาถ้าใส่ก็คือไม่ทานอีกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามคนที่เขาอยากทานนะคะ แล้วก็สามีกินเนี่ยเขาบอกว่าข้างนอกต้องกรอบๆนะ นี่ก็เลยค่ะ จัดไปเลยแบบกรอบๆจัดเต็มนะคะ ใครอยากให้กรอบก็คือให้ใส่พวกขนมปังเพิ่มไปค่ะ แต่ว่าถ้าบางคนชอบแบบนิ่มๆหน่อยก็ให้ใส่มันฝรั่งเพิ่มไปค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับอาหารว่างค่ะ เอาไว้ทานเล่นๆได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบบอกว่า อาจจะอยู่ในโหมดลดน้ำหนักก็สามารถนำไปอบกับพวกเตาอบไร้น้ำมันได้ค่ะ ข้างนอกตอนนี้ก็กำลังยุ่งกันนะคะกำลังติดพวกตาข่ายกันแมลงค่ะ เพื่อที่ว่าตอนค่ำก็สามารถได้เปิดหน้าต่างรับลมได้ ส่วนอาหารหลักในวันนี้ก็จะเป็นอาหารอินเดียนะคะแล้วก็จะมีแป้งนานค่ะ ซึ่งแป้งนานเนี่ยเป็นแป้งที่กิ่งชอบมากที่สุดในบรรดาพวกแป้งแป้งของอาหารอินเดียเลยค่ะ แล้วก็ทานคู่กับแกงอินเดียแบบนี้อร่อยมากค่ะ มาค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปแกะลังนะคะ ว่าวันนี้ได้ของอะไรมาบ้างค่ะ เริ่มต้นจากแป้งอัตต้าเลยนะคะ ซึ่งเป็นแป้งที่ใช้ทำโรตีพราทาที่บ้านค่ะ แล้วก็เป็นพวกน้ำตาลทรายขาวซึ่งเม็ดใหญ่มากนะ ต่อไปก็เป็นมาม่าแม็กกี้นะคะ ซึ่งเป็นมาม่ายอดนิยมของคนอินเดียเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นถั่วลูกไก่ค่ะ ที่บ้านก็จะเอามาทำเป็นแกงโชเล่นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ถุงต่อไปก็จะเป็นถั่วเลนทิลนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีแบบ mix ด้วยนะคะ ซึ่งจะชอบเอาไว้มาผสมแบบเวลาหุงข้าวอะค่ะ นี่ก็คือเป็นเกลือนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นคุกกี้นะคะ เอาไว้ทานกับชาค่ะ ชาอินเดียค่ะ ทานแล้วเข้ากันมากค่ะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อันต่อไปนี้ก็คือจะเป็นแป้งเบเซ่นนะคะ ใช้เป็นแป้งสำหรับชุบแป้งทอดอร่อยมากค่ะ แล้วก็ที่อินเดียก็ใช้เยอะด้วย ต่อไปก็เป็นขนมคุกกี้เหมือนเดิมนะคะ Good Day ค่ะ ซึ่งเป็นขนมที่มีติดบ้านเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านชอบทานแล้วกิ่งก็ชอบทานคู่กับชาอินเดียด้วยค่ะ หรือไม่ก็ทานกับนมสดก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกพาสต้าสำเร็จรูปนะคะ วันไหนที่แบบขี้เกียจนะคะ ก็แค่ต้มน้ำเสร็จเรียบร้อยค่ะ มีผงปรุงมาให้แล้วก็ถือว่าสะดวกแล้วก็อร่อยพอแก้ขัดได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นซอสมะเขือเทศธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ นี่ก็เป็นรูอัพซ่านะคะ อารมณ์แบบเฮลบลูบอยของไทยค่ะ เอามาผสมกับน้ำหรือนมทำเป็นของหวานได้ค่ะ นี่เป็นแม็กกี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำจากแป้งอัตต้านะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะดูแบบ healthy ขึ้นมานิดนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นผงเครื่องดื่มนะคะ ไว้ชงสำหรับหน้าร้อนค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ชงกับน้ำใส่น้ำตาลค่ะ มาถึงพวกเค้กกันบ้างนะคะ ก็จะมีเค้กติดบ้านไว้เยอะเหมือนกันค่ะ เวลาที่แบบมีแขกมาหรือไม่ก็อยากทานอะไรที่แบบหนักๆนะคะ ก็จะทานเค้กค่ะ ที่บ้านก็จะซื้อพวกขนมต่างๆมาเยอะนะคะ พวกเครื่องปรุงก็ซื้อไว้ตุนไว้เยอะเพราะว่าเหมือนกับเราอยู่บนเขาด้วยค่ะ สภาพอากาศไม่แน่นอนนะคะ บางวันฝนตก บางวันแดดออก หรือไม่ก็ช่วงไหนที่น้ำท่วมนะคะ เคยมีเมื่อปีก่อนที่ว่าน้ำท่วมก็คือว่าเดือนนึงไม่มีของมาส่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องตุนไว้ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าจะมีพวกคุกกี้ขนมค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าที่อินเดียค่ะ เขาจะดื่มชากันหลายรอบมาก ที่บ้านจะดื่มประมาณสองรอบนะคะ ก็เลยต้องมีพวกขนมคุกกี้ต่างๆนะคะ ไว้เป็นมื้อสำหรับการดื่มชาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย